เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลยซื้อเลยขายนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda Accord โฉมงูเห่า รถสวยเครื่องดีเกียร์ดีครับ ปี 98 เครื่อง X 23 น้ำไม่ดันควันไม่ไหล พร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย เกียร์ออโต้ครับตัวเกียร์เปลี่ยนนิ่มนวลเปลี่ยนครบทุกเกียร์ ภายในก็ยังสะอาดสภาพดีครับแอร์เย็นฉ่ำสู้แดดได้สบายเบาะกำมะหยี่สวยๆ สภาพดีไม่ขาดนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะสวยทั้งหน้าข้างหลัง ภาษีไม่ขาดครับ ห้องเครื่องเดิมๆขาหน้าบางๆรูน็อตยังกลมไม่มีชนหนักหลังคาเรียบๆไม่ผุ พิกัดดูรถอยู่บางแคครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ รถปี 98 ครับคันนี้เปิดมาที่ 49,000 บาทเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ